สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่ BB จะมาอัปเดตก็คือ ในวันที่ 15 กับ 16 ตุลาคมนี้นะคะ จะมีการแข่งขันเกม Honor of Kings ค่ะ และน้องๆวง INTO1 ทั้ง 5 คนนะคะ ก็จะไปร่วมแข่งด้วยนะคะ ก็มีน้องเคอยี น้อง Linmo น้อง Boyuan น้อง Jiayuan แล้วก็น้อง AK นะคะ โดยน้องๆนะคะจะแบ่งเป็น 2 ทีมนะคะ ฝั่งน้ำเงินแล้วก็ฝั่งแดงค่ะ โดยที่วันที่ 15 ตุลาคมตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ น้องเคอยีก็จะแข่งกับคุณหยางมี่ค่ะ และในวันที่ 16 ตุลาคมตอน 1 ทุ่มตรงเช่นกันนะคะ น้อง Linmo กับน้อง Jiayuan จะแข่งกับน้อง Boyuan แล้วก็น้อง AK ค่ะ ยังไงนะคะ แม่ๆก็ตามดูไลฟ์ของน้องได้ ไปร่วมเชียร์น้องๆกันได้ค่ะ และเรื่องที่ 2 นะคะ น้อง Liuyu ไปร่วมการแข่งขัน King of Glory All Star นะคะ บีบีนะคะก็เลยเก็บตกความน่ารักของน้องมาฝากค่ะ ทางงานนะคะก็มาอัพรูปน้องแคปชั่นว่า part แรกมาแล้ว อยากจะอยู่ด้วยกันกับเสี่ยวอี INTO1 Liuyu ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ พระเจ้า ทำไมบนโลกใบนี้ถึงมีคนที่น่ารักขนาดนี้อาศัยอยู่ เสี่ยวหมิงมองเห็นในดวงตา INTO1 Liuyu เต็มไปด้วยแสงเปล่งประกายนะคะ ก็น่ารักจริงๆค่ะ เล่นเกมทำไมต้องน่ารักขนาดนี้ด้วยลูก ต่อไปนะคะ เรื่องที่ 3 น้องเคอหยี่นะคะ ที่ร่วมงานกับทางแบรนด์นีเวีย ก็ไปร่วมกิจกรรมกับทางบูธของนีเวียค่ะ ทางแบรนด์นะคะก็มาอัพรูปน้องพร้อมแคปชั่นว่า เจ้าหน้าที่อากาศยาน INTO1 Zhoukeyu ที่ไม่ได้เจอกันนานได้ลงจอดที่สถานีอวกาศการค้นหาแสง บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเชียร์จากแฟนๆนะคะ แล้วบูธสวยมากค่ะทุกคน สีฟ้าสีน้ำเงินคือสวยมาก แฟนๆก็มารอน้องกันเยอะมากๆเลยค่ะ และน้องก็หล่อมากเลยค่ะ อิจฉาแม่จีนที่ได้ไปเจอน้องจังเลยค่ะ อยากไปเจอน้องบ้างนะคะ และเรื่องที่ 4 ที่จะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็คือทางนิตยสาร MadameFigaro นะคะ มาอัพรูปแล้วก็คลิปของน้อง Linmo เพิ่มเติมแล้วค่ะ แคปชั่นว่า INTO1 Linmo ที่อยู่หน้ากล้อง ทำงานทีละขั้นตอนตามจังหวะของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเขาปราศจากปัญหาและความเจ็บปวด แต่เขาแค่เลือกที่จะเก็บอารมณ์ของตัวเองไว้ รอยยิ้มอันเย้ายวนกายภายใต้สปอตไลท์บนเวที ความน่ารักและอารมณ์ขันในการสัมภาษณ์ INTO1 Linmo ที่สดใส ภายใต้รูปลักษณ์ที่ร่าเริงของเขา ทำให้เขารวบรวมอารมณ์ต่างๆ แล้วปลดปล่อยมันออกมานะคะ แม่ๆนะคะ ก็ตามไปซื้อตามไปเปย์ตามไปพรีออเดอร์กันได้ค่ะ น้อง Linmo หล่อมาก และเรื่องสุดท้ายที่บีจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะบีบีก็จะมาอัปเดตรูปและก็คลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้อง Nine ก็มาอัพรูปแคปชั่น Happy Hour นะคะ น้อง Nine ก็คือหล่อมากแม่ น้องเวลาน่ารักก็น่ารักน่ารัก พอจะ cool ขึ้นมาก็ cool cool จริงๆค่ะ รูปนี้เท่มากค่ะลูก ต่อไปนะคะ น้องเคอหยีก็มาอัพรูปแคปชั่นว่า ฤดูใบไม้ร่วงที่เย็นสบายนะคะ เย็นจริงค่ะลูก ลูกเย็นแต่แม่ร้อนค่ะ ความหล่อของหนูก็คือฮอตไม่ไหวแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ น้อง Boyuan ค่ะ ก็มาอัพ vlog แคปชั่นว่า vlog สัปดาห์ที่ยาวนานของ Boyuan ไปตามหาร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารด้วยตัวเองกันครับนะคะ ก็คือน้อง Boyuan ชวนชิมจริงๆค่ะทุกคน มี vlog มาให้เราดูตลอดๆนะคะ แล้วเรานะคะก็ชอบดูมากๆเลยค่ะทุกคน อาหารที่ประเทศจีนน่ากินมาก แม่ๆก็ตามไปดูกันเต็มๆได้จ้า ต่อไปนะคะน้อง AK นะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า มีใครเป็นเหมือนผมบ้างที่พอโดนแสงแดดก็อยากจะจามแล้วนะคะ น้อง AK ก็น่ารักเนาะทุกคน ลุคนี้คือตะมุตะมิไปหมดเลยอะทุกคนน่ารักน่ารัก ต่อไปนะคะน้อง Santa นะคะก็มาอัพ vlog เบื้องหลังรายการ The Masked Dancing King นะคะแคปชั่นว่า ผมเตรียมของขวัญเล็กๆไว้แล้ว Vlog The Masked Dancing King ขอบคุณพี่สาวทุกคนครับ ฝึกซ้อมด้วยกันมีความสุขมาก ขอบคุณแดนเซอร์ พวกเรารักการเต้น ขอบคุณทีมงานทุกคนที่คอยช่วยเหลือผมนะครับ ขอบคุณ The Masked Dancing King นะคะ แล้วเบื้องหลังของน้องน่ารักมากทุกคน ตอนดูรายการเราก็รู้สึกว่าทุกคนเอ็นดูน้องมาก และพอมาดูเบื้องหลังก็ยิ่งเห็นว่าน้องน่ารักกับทุกคนแค่ไหนนะคะ แบบไม่อยากให้รายการจบจริงๆ ทุกคนคิดถึงรายการนี้มากๆเลยค่ะ คิดถึงโชว์ของน้อง Santa มากๆ ไม่รู้ว่าจะได้เห็นโชว์แบบนี้ของน้องอีกเมื่อไหร่เนาะ ก็รอกันต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Mika นะคะ ก็มาอัพรูปหล่อๆ cool ๆใน IG ค่ะ ก็คือแบบมาลุคแบบ cool มาก แล้วด้านหลังก็เป็นต้นไม้คือหล่อมาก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 นะคะ แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่นว่าสีน้ำเงินนะคะ แล้วเป็นภาพตอนที่น้องผมยาวอะทุกคนแบบ คิดถึงน้อง Mika ตอนผมยาวมาก ทรงนี้ก็คือแบบ โอ้โฮ ลุคนี้แบบฮอตไม่ไหวจริงๆค่ะพ่อหนุ่มฮาวายนะคะ อยากให้น้องผมยาวอีกสักครั้งจริงๆ เราจะได้เห็นไหมคะทุกคน และสุดท้ายนะคะ น้อง Santa กับน้อง Mika นะคะ ก็มาอัพรูปหล่อๆ cool ๆแล้วก็น่ารักๆกันอีกแล้วค่ะ มาให้แม่ๆได้ชื่นใจตลอดเลยนะคะ แล้วสองคนนี้อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็คือน่ารักน่ารักเด็ก3ขวบนะคะ มาอัพบ่อยๆนะลูกแม่ชอบอัพอีกค่ะอัพอีก และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย